ครับ
ยังอยู่กันที่เรื่องของสุขภาพค่ะ ตอนนี้ค่ะประเทศไทยของเรามีผู้ป่วยโรคไตสูงถึง สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ โดยสาเหตุมาจากหลายปัจจัยด้วยกัน ซึ่งหนึ่งนั้นคือการกินเค็มและข้อมูลยังรู้อีกว่า สิบเอ็ด ล้านคน นั้นมี หนึ่งแสน คนที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการฟอกไต ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงค่ะ นายแพทย์สุพนัสวรวิชวงศ์ แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมโรคไต โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เปิดเผยว่า ปัจจุบันค่ะ ประเทศไทยของเรามีประชากรอยู่ประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ล้านคน มีคนที่เป็นโรคไตประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดค่ะ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เยอะพอสมควร และมีตัวเลขที่แนวโน้มที่จะโตขึ้นด้วยค่ะ โรคไตแบ่งเป็น ห้า ระยะด้วยกัน โดยระยะที่รุนแรงที่สุดคือระยะที่ ห้า ค่ะตัวเลข สิบเอ็ด ล้านคนแยกย่อย ครึ่งหนึ่งอยู่ในระยะที่ สามถึงห้า คือระยะที่เริ่มรุนแรงจนถึงรุนแรงแล้วค่ะ และอาจจะต้องฟอกไตค่ะ นายแพทย์สุพนัสได้กล่าวว่าข้อมูลในประเทศในฝั่งตะวันออก อาทิประเทศไทย จีน ญี่ปุ่น ประเทศโซนนี้มีการรับประทานอาหารที่ค่อนข้างเค็ม เมื่อเทียบกับฝั่งตะวันตกค่ะ ดังนั้นอุบัติการณ์ในการเกิดความดันโลหิตสูงจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในคนไทยที่มีการรับประทานเค็ม ซึ่งมีปริมาณมากเกินกว่าความต้องการค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของการทานเค็มจะเป็นกลุ่มโรคส่วนตัวกลุ่มกลุ่มโรคประจำตัวครับ เช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง หลายครั้งครับการที่เราไม่ทราบว่าโรคประจำตัวของเรานี้ อาจจะทำให้โรคไตมีแนวโน้มที่จะเสื่อมเร็วขึ้นกว่าควรจะเป็น